ใครที่อยากเริ่มต้นเรียนรู้สามารถสมัครตามลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ เขามีเงิน demo ให้ทดลองได้ใช้ฟรีค่ะ ฝากประชาสัมพันธ์ในส่วนของเทคนิคจีบเรียง และเทคนิคตัดบนตัดล่างนะคะ เราทำเป็นอีบุ๊กออกมาจำหน่ายเรียบร้อยแล้ว และเปิดคอร์สให้ได้เรียนตัวต่อตัวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ หากใครสนใจที่จะเรียนรู้เทคนิคนี้นะคะ สามารถทักไลน์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เรามีกลุ่มไลน์ให้ได้เรียนรู้ข้อมูลฟรีตลอดชีพค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุน คลิปนี้เป็นเพียงการแชร์ประสบการณ์ของเรา ไม่ได้ชวนลงทุนแต่อย่างใด
สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเทรดเดอร์ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีสมาชิกเทรดง่ายๆทุกๆท่านด้วยเช่นเคยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเรามาเทรดใน โบรก Pocket Option ให้ได้ชมกันนะคะ วันนี้เรามาในทุน หนึ่งร้อย เหรียญนะคะ มาดูกันนะคะว่าเราจะสามารถทำกำไรได้ตามเป้าหมายของเราได้ไหมนะคะ วันนี้นะคะเราทุน หนึ่งร้อย นะคะ เราตั้งเป้าหมายอยู่ที่นะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนนะ อ่ะโอเคนะคะ ไม้แรกเราจะออกไปที่ สามสิบ เหรียญก่อนเลยแล้วกันนะคะ เผื่อแก้ไม้เนาะ อ่า เทคนิคทุกเทคนิคไม่มีเทคนิคไหน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเราพลาดเราก็ยังมีทุนต่อไปได้อีกนะคะ วันนี้เราวางแผนเป็น สามสิบ ไม้แรกนะคะ อ่ะโอเคนะคะ สามสิบ ไม้แรกถ้าแพ้ไม้ต่อไปเราจะออกออเดอร์อยู่ที่ เอ่อ เจ็ดสิบ เหรียญนะคะ อ่ะโอเคค่ะนะคะ หนึ่งร้อย เหรียญจะสามารถปั้นกำไรได้เป็น หนึ่งร้อย เป็น สองร้อย ได้ไหมนะคะ อ่ะโอเคค่ะ ขอดูออเดอร์นี้นะคะ ออเดอร์นี้น่าสนใจนะคะทุกคน เป็นวันนี้จะเข้าเงื่อนไขจีบเรียงนะคะ ปิดแท่งนี้ อ่ะโอเคค่ะนะคะ เราเข้าด้วยเงื่อนไขจีบเรียงนะคะ วันนี้อ่าจุดนี้นะคะ เรามองว่าเป็นจีบเรียงลงนะคะ เรามองว่าเขาน่าจะวิ่งมาหาแนวซ้ายตรงนี้นะคะ อ่ะ มาลุ้นกันนะ แต่สโตตัด เออ นี่ สโต สโต ตัดควรตัดที่ในโซน แปดสิบ ลงนะคะ มันถึงจะมีแรงค่อนข้างดีนะคะ แต่เรามองว่าเขาทำ เอ่อ ไฮต่ำลง ไฮของเขายกลงมานะคะ โลของเขาก็น่าจะลงไปอีกนะ อ่ะ เรามองว่าเขาน่าจะปิด ต่ำกว่าจุดที่เราเข้าได้นะคะทุกคน อ่ะ มาลุ้นนะคะ แมค ดี สิบสอง ยี่สิบหก เก้า แล้วก็ แมค ดี สามห้าร้อย เขาเข้าเงื่อนไขนะคะ แท่งแดงก็โอเค เข้าเงื่อนไขมีแรงนะคะ อ่า เส้นขอบ บี บี ก็ฉีกออก เส้นก็เริ่มเรียง อ่ะ เข้าตามเงื่อนไขเลย อันนี้จีบเรียงลงนะคะ ลุ้นนะคะ ออเดอร์นี้จะสามารถเอาชนะตามเงื่อนไขได้ไหมนะคะ โอเค หมายแรกบวกมานะคะ ปั้นกำไรมา มาอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหก เหรียญนะคะ ต่อไปหาออเดอร์ที่สองกันเลยนะ โบรกนี้ข้อดีเยอะนะคะ หนึ่ง ข้อดีของเขาข้อแรกที่ เอ่อ ประทับใจคือนะคะ ให้เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ อย่างที่สองก็คือเขาให้ เอ่อ มีกราฟให้เลือกเทรดเยอะนะคะทุกคน โบรกนี้อันนี้น่าสนใจ อาจจะมีเสียงรบกวนด้านข้างนิดนึงนะคะทุกคน ออเดอร์นี้น่าสนใจนะคะ วิ่งทะลุแนวซ้ายนะคะ โล ต่ำลง สอง โล ตรงนี้น่าจะมีโอกาสลงต่อได้นะคะ ถ้า โอ้ ไม่น่าได้นะคะ confirm ไม่ได้ เปลี่ยนค่ะนะคะทุกคน จุดนี้ก็น่าสนใจนะ ขอที่สวยๆแล้วกันนะคะ ขอไล่ดูเรื่อยๆนะคะ ถ้าจุดไหนสนใจ จุดไหนน่าสนใจ จุดไหน เอ่อ เงื่อนไขครบนะคะ กดเลยได้เลยนะคะ วันนี้เราเทรดแบบเร็วๆนะคะ เทรดหนึ่งแท่งหนึ่งนาทีนะ จะเข้าตามเงื่อนไขของเทคนิคจีบเรียงนะคะ เป็นเทคนิคที่เราคิดค้นขึ้นมา แล้วก็ใช้งานมานานมากแล้วนะคะ เทคนิคนี้นะ เทคนิคนี้นะคะ เราสามารถเข้าตามเงื่อนไขได้เลยนะคะ คือหนึ่งแท่งสมบูรณ์นะคะ แท่งสมบูรณ์ก็จะมี รายละเอียดนิดนึงนะคะ เราทำ เขียนรายละเอียดไว้ใน อีบุ๊ก เรียบร้อยแล้วนะคะ แท่งสมบูรณ์บวกกับเส้นเริ่มเรียงนะคะ เส้นขอบ พี พี ฉีกนะคะ แมค ดี สองค่าตัดไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็สโตตัดในโซนที่ถูกต้อง อ่ะ เงื่อนไขมีแค่นี้นะคะ แท่งถัดไปก็คือเป็นแท่งออเดอร์เลยนะคะ ใครที่สนใจอยากจะเทรดนะ ที่ยังไม่มีบัญชีเทรด สามารถสมัครตามลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ เราวางลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นลิงก์แท้จากโบรกโดยตรงเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นลิงก์ปลอมนะคะ สามารถกดสมัครได้เลยนะ หรือถ้าใครนะคะอยากจะเรียนรู้เทคนิคจีบเรียงตัวต่อตัวนะคะ เราเปิดคอร์สให้ได้เรียนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทำเป็นรูปแบบ อีบุ๊ก ออกมาเรียบร้อยแล้ว ถ้าสนใจทักไลน์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะทุกคน สนใจจุดนี้ แต่เวลาไม่ได้แล้วนะคะ โบรกนี้นะคะ ส่วนใหญ่เขาจะเปิดเป็น โอ ที ซี ซะมากกว่านะคะ ตลาดธรรมดาก็มีนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ส่วนตัวเองจะเลือกเทรด เอ่อ เป็น โอ ที ซี มากกว่านะคะ หนึ่งนาทีไวๆนะ พอราคาย่อ โอ้ย ทุกคนคะ อันนี้คือได้ราคาดีนะคะ คือราคาที่จุดเปิด แต่ถ้าราคาที่ดีกว่าคือราคาวิ่งขึ้นไปแล้วค่อยกดซื้อลง อันนั้นจะได้เปรียบนะคะ อืม กลัวติดเส้น ห้าสิบ มากเลยค่ะจุดนี้ แต่ก็ทำโล ทำ high นะคะ เขาทำ high ต่ำลงมาแล้ว เขาจะเป็น sideway หรือเขาจะลงต่อไม่แน่ใจ แต่มองว่าเขาน่าจะปิดต่ำกว่าจุดที่เราเข้าได้นะคะทุกคน มีแนว มีแนว จุดนี้บอกเลยว่ามีแนวค่อนข้างเสี่ยงนะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันนะ ออเดอร์นี้จะสามารถเอาชนะได้ไหม ขอให้ปิดต่ำกว่าจุดที่เราเข้านั่นแหละค่ะ เราก็ win เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค ลุ้นค่ะ อีก ห้า วิค่ะ อ่า น่าจะไม่พลาดนะคะ ออเดอร์ที่สองนะ เราออกออเดอร์ไปที่ สามสิบ อ่า โอเคค่ะ เรียบร้อย บวกกำไรมา ยี่สิบเจ็ดจุดหก เหรียญนะคะ ตอนนี้ปั้นขึ้นมาจาก หนึ่งร้อย เหรียญเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดสอง เหรียญเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอกำไรแค่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนเท่านั้นนะคะ วันนี้เราไม่ได้ตั้งเยอะเกินไปนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวหาออเดอร์ต่อไปกันเลยนะคะทุกคน เทคนิคนะคะ เรื่องของเทคนิคนะ เทคนิคทุกเทคนิคไม่มีเทคนิคไหน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มีโอกาสพลาดได้เช่นกัน ฉะนั้นแล้วแนะนำทั้งมือเก่าและมือใหม่และ ทุกๆท่านเลยแล้วกันนะคะ ว่าการลงทุนมันคือความเสี่ยง ฉะนั้นแล้วคุณต้องวางแผนก่อนการลงทุนทุกครั้งนะคะ ตั้ง ที พี ชัดเจน เอส แอล ด้วยนะ ตั้งทั้งสองอย่างให้ชัดเจนนะคะ แล้วทำตามแผนอย่างมีวินัย เราต้องมีแผนนะ การที่มีแผนหรือมีเป้าหมายในการเทรด อ่า มันก็จะสามารถทำให้เรา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เดินไปถึงเป้าหมายได้ดีกว่าการที่ไม่ได้ ไม่ได้ตั้งเป้าหมายเลยอะค่ะ นะคะ เนาะ อ่ะ พูดง่ายๆนะคะ พูดง่ายๆก็คือการวางแผนจะทำให้เราไปสู่เป้าหมายได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ วินัยสำคัญ ทำตามแผนอย่างมีวินัยค่ะ เท่านี้นะคะ คุณก็จะสามารถอยู่รอดในตลาดได้ในระยะยาวนะคะ แพ้ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงนั้นนะคะ ชนะเราก็หยุดเทรดตามเป้าที่เราวางไว้นะคะทุกคน อันนี้จะสามารถ ทำให้เราปิดกำไรต่อเดือนได้นะคะ เราเทรด binary option เป็นเทรดระยะสั้น เป็นอะไรที่แบบกำไรไวและก็ขาดทุนไวเช่นกันนะคะ วางแผนก่อนการลงทุนนะทุกคน มีสติในการเทรดทุกๆครั้งด้วยเนาะ โอเค หาออเดอร์ต่อนะจ๊ะ หาออเดอร์ไปเรื่อยๆเลย อ่ะ จุดนี้ได้ไหม มันจะมี gap กระโดดนะอ่า โอเค เสียงเข้าค่ะ จุดนี้ <laughs> มี gap หน่อยๆนะคะ อันนี้เป็นเทรนขาลง แต่ว่าเหมือนเขาจะกลับตัวนะคะ เห็น Sto ตัดสวยค่ะ แต่ แม็กดี สิบสอง ยี่สิบหก เก้า ยังไม่ขึ้นนะคะ แค่โค้งหน่อยๆ อันนี้ถือว่าไม่เข้าเงื่อนไขนะคะ ทุกคน ถือว่าไม่เข้าเงื่อนไขหนึ่งข้อ แต่ว่า แม็กดี สิบ อ่า สามห้าร้อย ขึ้นแล้วนะคะ อ่ะ มาลุ้นกันนะ เอ่อ เงื่อนไขอื่นๆก็เข้านะคะ แต่ เสี่ยงอยู่ เสี่ยงอยู่ แต่ว่าเราได้ราคาดีก็ต้องมาลุ้นอีกทีนึงนะคะ ว่าเขาจะสามารถปิดเหนือจุดที่เราเข้าได้ไหม จริงๆแล้วจุดนี้ยังไม่เห็นแนว แนวอยู่ค่อนข้างไกลนะคะ แต่เขาจะเป็นจุดกลับตัวขึ้นไปหรือเปล่านะคะ แนะนำนะคะ เทคนิคจีบเรียงพยายามเทรดตามเทรนด์จะ ไปได้สวยกว่านะคะอ่ะโอเคลุ้นนะ จุดนี้จะสามารถปิดได้ไหม อ่า มาอีกแล้วค่ะนะคะตอนนี้หนึ่งร้อยเหรียญมาเพิ่มขึ้นมาที่แปดสิบสอง ร้อยแปดสิบสองเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าโอเคขอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนค่ะนะคะอีกสักหนึ่งออเดอร์ก็น่าจะปิดนะคะ อ่าโอเค สามสิบ ขอไปที่เอาเศษๆแล้วกันนะคะให้เหลือหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นสาม สามสิบสองจุดแปดนะคะอ่าโอเคค่ะนะคะไม้นี้เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะ อยากได้เศษๆลงไปนะคะ อ่าหาออเดอร์ต่อเลยนะจ๊ะ ใครที่ยังไม่มีเทคนิคนะสามารถทักไลน์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะถ้าสนใจหรือถูกจริตกับเทคนิคจีบเรียงนะคะคุณก็สามารถทักไลน์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะเราวางลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะมือใหม่มือเก่าสามารถใช้งานได้นะคะขอแค่อย่างเดียวเปิดใจเรียนรู้แล้วก็ เข้าตามเงื่อนไขที่เรากำหนดนะคะ นี่แหละค่ะข้อดีของโบรกนี้คือเปิดให้เลือกกราฟ เยอะมากเลยนะคะ สามสิบสี่สิบ ตัวแต่ส่วนใหญ่จะเป็น โอ ที ซี นะคะแต่เราก็ไม่ไม่หวั่นนะ โอ ที ซี ไม่หวั่นเพราะว่าเทคนิคเราค่อนข้างโอเคอยู่นะคะใช้งานกับ ได้กับทุกตลาดเลยนะคะทุกคน อันนี้เขาจะปรับตัวลงตามเทรนด์ ไหม ลังเล มีแรงนะจุดนี้ ย่อราคาดี ดีไหม ลังเลนะเพราะเขาอยู่ใกล้แนวมากเลยนะคะทุกคน เขามีโอกาสลงนะแต่ว่า กลัวว่าจะติดแนวซ้ายนะคะ วิธีการนะคะ วิธีการเนาะ วิธีการก็คือเปิดกราฟขึ้นมาทุกคู่นั่นแหละค่ะ ที่เปอร์เซ็นต์สูงๆนะคะ เปิดขึ้นมาก็ไล่ดูเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะนะคะ ถ้าใครดูไม่ทันแนะนำปรับเป็น สาม แท่ง สาม นาที ห้า นาทีนะคะ ก็ปรับเวลาตามเหมาะสมก็คือ อ่า ถ้าใช้เทคนิคนี้ก็คือ confirm หนึ่งแท่งถัดไปออเดอร์ อ่ะ จุดนี้น่าสน น่าสน แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี สาม อ่า สิบสอง ยี่สิบหก เก้า ยังไม่ขึ้นนะคะ นี่แหละค่ะ วิธีการหาออเดอร์ก็ไล่ดูแบบนี้นะคะ แต่บางคนก็ดูคู่เดียวก็ได้นะคะ ถ้า ถ้ารอได้ก็คือดูคู่เดียวก็ ก็ดีนะคะ จะได้มองเห็นเงื่อนไขชัดนะคะ แต่ส่วนตัวนะคะ เอ่อ ชอบดูหลายๆคู่เนาะ คู่ไหนที่สวยแล้วก็เข้าเงื่อนไขกราฟมี volume นะคะ เข้าเงื่อนไขตาม อ่า เทคนิคจีบเรียงนะคะ เราก็จะได้เข้าได้เลยนะคะโบรกนี้นะคะ เป็นโบรกที่เทรดมาค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันนะคะ เจอปัญหาหลายๆอย่างนะ ถ้าใครเจอปัญหาอะไรก็นะคะ ลองมาปรึกษาโค้ชได้นะคะ เพราะว่าเรา เอ่อ เจอปัญหาทุกปัญหาแต่สามารถแก้ได้ทุก ทุกปัญหาแล้วนะคะ ถอนเงินไม่เข้าหรือฝากเงินไม่เข้าหรือยังไงนะคะ ลองมาอ่ะ โอเค ขอเข้าออเดอร์ก่อนละกัน พอดีเจอจังหวะดีนะคะ ลุ้นออเดอร์นี้นะคะแท่งสมบูรณ์ เส้น สาม เส้นเริ่มเรียงขึ้น เส้นขอบ บี บี ฉีกขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี Sto นะคะ ทุกอย่างเป็น เป็นไปในทิศทางเดียวกันไปค่ะ แท่งถัดไปคือออเดอร์ มาลุ้นกัน ออเดอร์นี้จะสามารถเอาชนะได้ไหมนะคะ โอ้ ชนแนวหรือเปล่าจุดนี้โอ้โห เงื่อนไขครบนะคะ แต่แนวนะคะ มีแนวนะทุกคน จุดนี้เขามีแนวนะคะ โอเค ลุ้นนะคะ ออเดอร์นี้จะสามารถเอาชนะได้ไหม จุดนี้มีแนวเนี่ยแหละค่ะ ถ้าสวนเทรนของเขา สวนเทรนหลักนะคะ โอกาสที่จะแพ้ก็มีเช่นกัน แรงก็จะค่อนข้างน้อยนะ ลุ้น อ่า โอเคค่ะ เราโชคดีนะคะ กำไรเพิ่มมาที่ สองร้อยสิบสอง เหรียญเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้ เกือบไม่รอดนะ เพราะเมื่อกี้สวนเทรนนะคะ อ่า โอเค ตอนนี้ขอคำนวณนิดนึงนะ ไปต่อ ไปต่อหรือพอแค่นี้นะ กราฟสวยๆมีไหม จริงๆแล้วตอนนี้เรากำไรเรามาที่ สองร้อยสิบสอง นะคะ เราต้องการแค่ จริงๆเกินแล้วนะทุกคน มาค่ะ สิบสอง ขออีก สิบสองจุดเก้าแปด ชนะก็หยุดแพ้ก็หยุด อ่ะ ไม้สุดท้ายแถมให้แล้วกัน ไม้นี้ไม่ซีเรียสอะไรนะคะ ถ้าแพ้ก็ถือว่ากำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนตามเป้าแล้วนะคะ แต่ถ้าชนะก็บวกกำไรเพิ่มมาเนาะ อ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราหาออเดอร์สักหนึ่งออเดอร์ให้ได้ชมกันนะคะ ขอบวกกำไรเพิ่มแล้วกันนะคะทุกคน ถ้าเพิ่มก็นั่นแปลว่าเราได้หนึ่งร้อยเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าเราเอ่อพลาดออเดอร์นี้นะคะ เราก็ ถือว่ากำไรตามเป้านะคะ อ่ะ โอเค หาออเดอร์นะคะ ขออีกสักหนึ่งออเดอร์นะ ไม้สุดท้ายนะคะ ไม้สุดท้ายชิลๆนะคะทุกคน ไม่ซีเรียส ไม่เครียดนะคะ เพราะเราถึงเป้าเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ขอถ้าชนะก็กำไรเกินเป้านะคะ เป้าหมายชัดเจนนะคะทุกคน นี่น่าสนใจนะคะ โอ้ แต่แบงค์ดี อ่ะ โอเค เสียงเข้าแล้วค่ะ จุดนี้เรามองว่านะคะ จุดนี้มองว่าเขาน่าจะมีโอกาสลง ทำโลต่ำลงนะคะ แต่ แมคดี สิบสอง ยี่สิบหก เก้า สวนทางนะคะ แมคดี สามห้าร้อย ก็สวนนะคะ แต่เห็นสโตสวยจัดเลยค่ะ มือนี่ค่อนข้างไวมากเลยอ่ะ รู้เรื่องนะคะ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็คือน่าจะไม่รอดนะคะทุกคน <laughs> เออ อ่ะ โอเคค่ะ รู้เรื่องนะคะ ตอนนี้คือ น่าจะได้แค่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้วนนะคะ เออ ไม่มี ไม่มีเศษด้วยนะคะทุกคน อ่ะ โอเค ไม้ ไม้สุดท้ายก็คือปิดเลยแล้วกันนะคะ ตามเงื่อนไข ตามเป้าหมาย ตาม อ่า ที่เราวางไว้เลยนะคะ ทุนเรามา หนึ่งร้อย ตอนนี้กำไรมาที่ อ่า กำไรกับทุนมาที่ สองร้อย เหรียญนะคะ ก็ถือว่ายังกำไร แต่ไม้สุดท้ายนี่คือไม่ได้นะคะ ตามเป้าเลยค่ะ ตามแผนเนาะ เราทำตามแผนอย่างมีวินัย อ่า สองร้อย โอเค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนนะคะ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะคง น่า น่าจะปิดเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะคะ ตามแผนตามวินัยอย่าลืมนะคะ อาฝากแล้วกันนะคะ ถ้าอยากอยู่รอดในตลาดได้ในระยะยาว แนะนำหนึ่งคุณต้องมีเทคนิคดีๆนะคะหนึ่งเทคนิคเป็นท่าไม้ตายเข้าทำกำไรนะ อย่างที่สองคือคุณต้องมีแผนในการเดินเงินนะคะ อย่างที่สามวินัยทำตามแผนอย่างวินัย ถ้าคุณใช้สามอย่างนี้นะคะควบคู่กันไป คุณจะสามารถอยู่รอดในตลาดได้ในระยะยาว โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ความสำเร็จเกิดจากการเรียนรู้จากความผิดพลาด การที่จะเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพนั้นต้องใช้ทักษะและประสบการณ์ ต้องผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหลายปีนะคะ สิ่งเหล่านั้นนะคะ จะหล่อหลอมให้เรานั้นตัดสินใจได้เฉียบคมมากยิ่งขึ้น พลาดน้อยลงมากยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนมีดได้เลยค่ะ ยิ่งเวลาผ่านไป ลับมีดไปเรื่อยๆ มีดมันก็จะยิ่งคมมากขึ้นค่ะ สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือวินัย อันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ เราต้องมีวินัยในการฝึกฝน มีวินัยทุ่มเทให้กับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และหาวิธีการเทรดที่เหมาะกับเราทำวินัยให้เกิดเป็นนิสัยจะช่วยพัฒนาเราได้มากขึ้นค่ะ สุดท้ายเราคงต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุข โชคดีตลอดไป เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ